สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Paphada Khongphonpan นะคะ นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูสองนะคะ ดิฉันนะคะได้ทำการศึกษา วิจัยนะคะทำวิจัยเรื่องการตีความบทร้อยกองกาบยานี สิบเอ็ด รักษาป่านะคะ โดยใช้รูปแบบ IMTEAC Model นะคะ ก่อนอื่นนะคะขอพูดความรู้สึกก่อนเลยนะคะ ตอนแรกนะคะได้ได้ ท่านอาจารย์อภิชานะคะเป็นอาจารย์ นิเทศค่ะ แล้วท่านอาจารย์ตอนไปพบท่านอาจารย์นะคะ อาจารย์ก็ได้ให้หนังสือมาเล่มหนึ่งค่ะ เป็นหนังสือ จัดอบรมอย่างไรให้โดนใจนะคะ ตอนแรกก็ งงๆค่ะ แต่ท่านอาจารย์บอกว่าให้เอามาอ่าน ดิฉันก็ เอามาอ่านตามที่อาจารย์บอก พออ่านไปแล้วหนึ่งรอบ ดิฉันก็ยังไม่เข้าใจเนื้อหาในหนังสือนะคะ ท่านอาจารย์ก็บอกว่าเออเนี่ย ให้ลองอ่านดูอีกสัก สองถึงสามรอบนะคะ ในหนังสือก็จะเป็นเอ่อเรื่องเกี่ยวกับการใช้รูปแบบ IMTEAC Model ทั้ง หก ขั้นตอนนะคะ พร้อมกับที่ท่านอาจารย์เนี่ยได้ ยกตัวอย่างการนำไปใช้ในการจัดอบรมโดยใช้รูปแบบ IMTEAC Model ทั้ง หก ขั้นตอนนะคะ อพอ อ่านแล้วได้พบอาจารย์อีกรอบ ท่านอาจารย์นะคะก็ให้โจทย์ที่ว่า จะทำอย่างไรคะให้เราสอนเด็กเนี่ยให้เด็กเห็นคุณค่าและความสำคัญในเรื่องที่เรียนค่ะ จะทำอย่างไรให้เด็กรู้สึกสนุกมีความสุขแล้วก็ alert ในบทเรียนค่ะทำให้เด็กรู้สึกว่าเราอ่ะไม่ได้เรียนอยู่แต่พอเรียนเสร็จปุ๊บเขาได้ความรู้กลับไปค่ะ แน่นอนว่าวาบแรกที่ได้ยินเนี่ยค่ะก็รู้สึกคิดหนักเลยว่าแบบ จะทำยังไงอ่ะรู้สึกแบบเครียดเพราะว่าปกติเราจะเขียนแผนแค่สามขั้นตอนใช่ไหมคะขั้นนำขั้นสอนขั้นสรุปแต่ว่าเนี่ยต้องทำหกขั้นตอนค่ะ หก หกขั้นตอนอ่าแน่นอนค่ะว่า เราต้องคิดหนักแน่นอนต้องคิดเพิ่มทั้งเกมกิจกรรมนิทานเรื่องสั้นรูปภาพต่างๆเลยค่ะดิฉันขอยก ตัวอย่างหกขั้นตอนในแผนการสอนที่ดิฉันทำการวิจัยนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยว เรื่องกับยานีสิบเอ็ดรักษาป่านะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งขั้นเตรียมความพร้อมก่อนการเรียนรู้นะคะดิฉันก็จะใช้เป็นเกมค่ะเกมวาดภาพดิฉันก็จะมีบัตรคำดิฉันก็จะหยิบขึ้นมาในบัตรคำเนี่ยก็จะเป็นเอ่อเกี่ยวกับองค์ประกอบในในป่าไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีต้นไม้ภูเขาน้ำตกมีสัตว์ป่าค่ะแล้วก็หยิบขึ้นมาแล้วก็ให้เด็กๆวาดภาพลงไปในหนังสือวาดภาพใดวาดเอ่อส่วนเออขอโทษค่ะในสมุดจะวาดส่วนไหนจะวาดตรงไหนของสมุดก็ได้ในหน้านั้นค่ะแล้วก็นำมา มารวมกันให้ได้เป็นธรรมชาติเป็นป่าไม้ในรูปแบบของตนเองขั้นที่สองสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ดิฉันก็จะถามเลยว่า เอ่อภาพที่เด็กๆวาดมาเนี่ยเด็กๆมองไปแล้วเด็กๆรู้สึกอย่างไรคะเห็นอย่างไรเด็กๆก็จะตอบว่าเอ้ยเป็นป่าไม้ค่ะเป็นธรรมชาติค่ะเห็นแล้วแบบเออรู้สึกแบบอยากไปเที่ยวเลยอยากไปเที่ยวป่าไม้อยากไปเที่ยวธรรมชาติอ่าต่อมานะคะร่วมถ่ายทอดประสบการณ์เดิมดิฉันก็จะถามต่อค่ะว่าเอ่อ ธรรมชาติที่เด็กๆเห็นที่เด็กๆคิดเนี่ยเป็นยังไงคะเด็กๆก็จะตอบมีป่าไม้มีมีต้นไม้มีน้ำตกมีภูเขาในความคิดของเขาดิฉันก็ได้นำเอารูปภาพนะคะเป็นรูปของแบบเอ่ออาจจะเป็นอุทยานแห่งชาติหรือรูปสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบ เป็นป่าไม้มีต้นไม้เยอะๆให้เด็กๆเอ่อดูค่ะแล้วก็ถามเขาว่าเด็กๆเห็นรูปภาพแล้วเด็กๆรู้สึกอย่างไรคะเอ่อเห็นรูปภาพแล้วรู้สึกแบบ รัก ป่ารักธรรมชาติขึ้นมาไหมคะ เอ่อต้นไม้สำคัญกับเราไหมคะดิฉันก็จะถามเขาแล้วเขาก็จะตอบมา แล้วดิฉันก็นำรูปภาพของอ่าป่าไม้ค่ะที่โดนตัดเอ่อโดนน้ำท่วมเอ่อ ไฟไหม้ป่าอย่างเงี้ยค่ะแล้วให้เขาดูแล้วดิฉันก็ถามว่าเด็กๆรู้สึกอย่างไรคะถ้าเอ่อ เอ่อเด็กๆรู้สึกยังไงถ้าแบบ ป่าไม้ของเราเนี่ยแบบโดนเผาโดนตัดไม่เหลือต้นไม้เลยเด็กๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะกับชีวิตกับชีวิตของเรา เด็กๆก็ตอบมาแบบโอ๊ยแบบน้ำน้ำต้องมาท่วมบ้านหนูแน่เลยแล้วหนูจะอยู่ที่ไหนถ้าไฟถ้าไฟไหม้ไม่มีธรรมชาติแบบต้นไม้คอยผลิตแก๊สต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเขาก็จะตอบมาตามประสาของเขาพอเอ่อขั้นที่สี่นะคะร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ใหม่ดิฉันก็ได้หยิบบทร้อยกองกับยานีสิบเอ็ดรักษาป่าค่ะแล้วก็ได้ทำกิจกรรมท่องนะคะท่องบทร้อยกองกับยานีสิบเอ็ดพอท่องเสร็จปุ๊บดิฉันก็ถามว่าเนี่ย เอ่อบทร้อยกองที่เด็กๆท่องอะค่ะเด็กๆรู้สึกอย่างไรคะพอท่องแล้วเขาพูดถึงเรื่องอะไรเด็กๆก็จะตอบว่าเกี่ยวกับการรักษาป่าค่ะการไม่ทำลายป่าการไม่ตัดต้นไม้ถ้ามีต้นไม้แล้วมันมันจะดีส่งผลยังไงเขาเขาก็จะตอบเรามา ขั้นที่ห้านะคะร่วมปฏิบัติการจริง เอ่อร่วมแบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ปฏิบัติการจริงดิฉันก็แบ่งกลุ่มให้นักเรียนแบ่งกลุ่มคะความสามารถกันและดิฉันก็ให้เขาทำ mind mapping ค่ะทำ mind mapping ขึ้นมาเอ่อเทียบระหว่างการรักษาป่ากับการทำลายป่าการรักษาป่าให้ประโยชน์ยังไงกับเขาบ้างแล้วก็ การทำลายป่าเนี่ยจะให้โทษยังไงกับเขาบ้าง ให้จับกลุ่มร่วมกันทำแล้วก็ตกแต่งค่ะขั้นที่หกประมวลผลสรุป เอ่อประมวลสรุปผลกันองค์ความรู้นะคะดิฉันก็ให้เขาออกมานำเสนอผลงานของตัวเองที่ หน้าห้องทีละกลุ่มค่ะว่าเอ่อ เราเอ่อโทษเอ่อโทษของการทำลายป่าเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นจะมีผลกระทบยังไงกับเราบ้างแล้วก็การรักษาป่าเราเอ่อจะมีผลดีต่อเราอย่างไรการรักษาป่าแล้วจะมีผลดีไม่ใช่แค่ตัวเรากับสัตว์ป่าเด็กๆสงเขาก็แบบว่าเขาก็ตอบมาเขาเออเขาก็เขาก็เขียนเขียนทำของเขามานะคะว่าแบบ เขารู้สึกแบบเออสงสารสัตว์ป่าอะไรเขาเขาก็เขียนค่ะเสร็จแล้วดิฉันก็ถามเขาว่าเป็นไงคะแบบ เรียนวันนี้แล้วเป็นไงคะเขาก็เขาก็สามารถตอบได้ว่าต้นไม้มีความสำคัญกับเขาป่าไม้มีความสำคัญกับเขาทั้งไม่ใช่แค่กับเขาทั้งสัตว์ป่าแล้วก็เพื่อนร่วมโลกค่ะอันนี้คือตัวอย่างที่ดิฉันได้นำไปใช้จริงนะคะคือการสอนโดยใช้รูปแบบ IMTEAC Model ที่อาจารย์แนะนำมาค่ะมันช่วยได้จริงๆนะคะเด็กรู้สึกสนุกแล้วก็อยากเรียนกับเราค่ะเด็กๆเวลาจะไปสอนค่ะถึงคาบเด็กๆก็จะวิ่งมารับที่หน้าห้องเลยแล้วก็จะถามว่าเออวันนี้คุณครูมีเกมอะไรให้เล่นไหมคะวันนี้จะเล่นเกมอะไรคะเด็กๆก็จะวิ่งมารับเลย เอ่อ เสร็จแล้วนะคะเด็กๆก็จากที่การนำไปใช้นะคะเด็กๆก็เห็นคุณค่าของเรื่องที่เรียนความสำคัญค่ะเอ่อเหมือนที่สอนเรื่องเกี่ยวกับต้นไม้ป่าไม้เด็กๆก็เห็นคุณค่าและความสำคัญของป่าไม้โทษแล้วก็ผลกระทบต่างๆที่เขาจะได้นะคะไม่ใช่แค่แบบเขาไปเรียนแล้วก็แบบแค่อาท่องกลในคาบแล้วก็จบไปแล้วเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่า กลนั้นเขาพูดถึงเรื่องอะไร เขาควรให้ความสำคัญกับอะไรค่ะเขาแต่ว่ากว่าที่ เอ่อการสอนในรูปแบบนี้นะคะ เอ่อกว่าที่จะ ได้ผลได้ผลสำหรับตัวดิฉันเองนะคะเอ่อดิฉันก็ประสบปัญหามาก่อนเหมือนกันของดิฉันปัญหาหลักๆเลยก็คือเรื่องเวลาการจัดสรรเวลาในแต่ละขั้นตอนหกขั้นตอนคือเราต้องแบบแบ่งแบ่งแบ่งเวลาให้ดีหรือว่าการใช้เกมในแต่ละขั้นตอนดิฉันก็ต้องก็ต้องแบ่งเวลาให้ดีค่ะตอนแรกดิฉันก็จะเจอว่าแบบ เออขั้นนั้นใช้เวลาเยอะเกินไปทำให้แบบขั้นอื่นอาจจะไม่สำคัญเอ๊ยไม่ใช่ไม่สำคัญขอโทษค่ะ ขั้นอื่นไม่พอเวลาไม่พออาเวลาไม่พอค่ะท่านอาจารย์ก็แนะนำว่าเนี่ยให้ไปลองปรับเวลาให้เหมาะสมดูไหมขั้นนี้หนูควรแบบเอ่อเวลาประมาณเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ท่านอาจารย์ก็ได้แนะนำว่าเนี่ยเกมมันดีอยู่แล้วนะแต่หนูลองปรับให้มันท้าทายขึ้นขึ้นกว่านี้ดีไหมมันสามารถท้าทายได้กว่าเดิม ค่ะดิฉันก็ทำตามที่อาจารย์แนะนำแล้วก็นำไปสอนเด็กค่ะแน่นอนว่ามันทำมันได้ผลจริงๆค่ะมันทำให้เด็กแบบ รู้สึกสนุกแล้วก็เห็นความสำคัญของเรื่องที่เรียนนะคะสุดท้ายนะคะดิฉันก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านอาจารย์อภิชาแดงจำรูนนะคะ ที่ได้แนะนำการสอนโดยการใช้รูปแบบ IMTEAC Model นะคะ ดิฉันนะคะจะนำไปใช้ในการสอนแล้วก็พัฒนาตนเองค่ะให้ดีขึ้นนะคะแล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นแค่รูปแบบ การสอนแบบ IMTEAC Model หรือคลิปต่างๆที่อาจารย์ส่งมาค่ะ ดิฉันก็จะนำมาปรับใช้ในชีวิตให้ให้ดีขึ้นพัฒนาไปทางที่ดีขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ